ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพังคำคูณนะคะ แม่แม่จ๋า วันนี้ก็น้ององุ่นนะคะ หิวผลไม้นะคะ คุณแม่จ๋า ให้น้ององุ่นได้ทานเงาะนะคะ คุณแม่จ๋า ผลไม้ชอบมากๆเลยนะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ น้ององุ่นชอบนะ ทานได้หลายอย่างมากๆเลยนะคะ แม่แม่จ๋า มาดูความน่ารักนะคะ ของน้ององุ่นนะคะ แม่แม่จ๋า ค่อยๆทานลูก ค่อยๆทาน โอ้ แซ่บอีหลีเด้อนะคะ <laughs> แซ่บบอ บอกคุณแม่ก่อน น้ององุ่นแซ่บไหมคะ แม่ควานก็ไปซื้อเงาะมาให้น้องได้ทานด้วยนะ แบ่งกันทานนะ ค่อยๆทานลูก ค่อยๆทาน อุ้ย อร่อยนะ องุ่นชอบ <laughs> องุ่นชอบค่ะคุณแม่นะคะ <laughs> โอ้ เบาๆลูก เบาๆ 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 ค่อยๆทาน ค่อยๆทานค่ะ นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะ ช่องพังคำคูณด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า แวะมาดูความน่ารักนะคะ ของน้ององุ่นของเราได้นะคะ แม่แม่จ๋า ทานผลไม้นะคะ อาจจะได้ผิวสวยด้วยนะคะ <laughs> น้ององุ่นก็เป็นตัวเมียนะคะ แม่แม่จ๋า เก็บมาเลี้ยงจากพัทยานะคะ มาจากปางช้างเขาชีจันทร์เลยนะ เดินทางมาพร้อมกับพี่คำคูณนะคะ เลี้ยงคู่กันนะ เป็นองครักษ์นะคะ ของพี่คำคูณตลอดนะคะ นอนเฝ้าพ่อควานแม่ควานนะคะ นอนเป็นกำลังใจให้พี่คำคูณเวลาไลฟ์ผลไม้ด้วยนะคะ แม่แม่จ๋า วันนี้ก็เอาความน่ารักนะคะ ของน้ององุ่นนะคะ มาฝากแม่ๆนะคะ มาดูความน่ารักของน้ององุ่นของเรานะ โอ้ย แซ่บอีหลีเด้อนะ ทาน โอ้ย จะหมดแล้วนะคะ คุณแม่จ๋า แซ่บนะค่ะ วันนี้ก็นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ ให้กับช่องช้างพังคำคูณด้วยนะคะ แม่แม่จ๋า จะหมดแล้วนะ เฮ้ย แซ่บอีหลีเด้อนะ น่ารักมากๆเลยนะ น้ององุ่นทานเงาะนะวันนี้ แซ่บแซ่บแซ่บนะคะ แซ่บแซ่บ อย่าบอกใครเด้อนะคะ โอ้ย ค่ะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ